เขาลำเนาไพรรอบอ่าง สวยงามตามท้องเรื่อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าครับ อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยวังเต็น อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบครับ พาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศสวยงามครับ บ้านเพิ่น ภูเขาล้อมรอบ ร่มเย็นสบายครับ สดชื่นครับ พาลูกน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้หยุดงานครับ หาหว่านแหคือเก่าพี่น้อง เห็นจังซี่บ่แม่นน้ำตื้นนะครับพี่น้อง น้ำเลิกอยู่เด้นี่ 3-4 เมตรว่าซั่น อยู่แถวฮิมนี่ลงไปนี่ เป็นท่าสั้นลงเลย ประดาน้ำทำใจอยู่ว่าซั่น ว่ามีปลาอยู่ว่าซั่น หว่านถืกขอนว่าซั่น ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องว่าสิได้จักโตมื้อนี้ สิพอได้ปลานิลใหญ่ไปเผาบ่
โอ้ย อู้ย แบบลึก
แหบ่เลิกพื้นครับพี่น้อง ทางนี้แหใหญ่ครับ ถ้าเบิ่งว่าสิพากันได้จักโต สิได้บ่
เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว
เอ้า เอ้า โอ้ พอได้อยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ พอได้อยู่ ปลานิลใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่ครับ ตัวแรกแหกหมาน
บ่ต้องงุ้มทั่ว เดี๋ยวตัวนี้ก็เอาเลย เพราะมันมีตัวเดียว
หมานอยู่ครับพี่น้อง หมานอยู่ครับ ตัวแรกแหกหมาน ใส่นี่สิว่า 3 ขีดอยู่วะนี่ 3-4 ขีดอยู่วะนี่ 2-3 ขีดอยู่วะนี่
ได้อยู่
เอาก็ยังว่ามันสูนหลาย มันออกเบิดบ่
ออกเบิดดิ ได้ตัวนี้
เอา เบิ่งเรื่องที่บนครับพี่น้อง ทางนี้พรานเอกครับ พรานเอกลิ้นการอยู่ครับ หมานอยู่ หมานอยู่ พอได้เผาอยู่ว่าซั่นมื้อนี้ บรรยากาศแคมปิ้งครับ มื้อใดว่างๆ เดี๋ยวเสี่ยวเต็นท์มากางครับพี่น้อง นั่งเผาปลากิน บรรยากาศร่มเย็นๆ ผ่อนคลายครับพี่น้อง กางอยู่ในหุบเขาพี่ครับ ไกลจากห้องพักก็ประมาณ 13-14 กิโลนะครับ บ่ไกลปานใด ขับรถมาคราวเดียว พาลูกน้องมาหาปูหาปลา มาเที่ยวไปในโตเลยครับ มาทำงานก็ได้เที่ยวไปในโตเลย ออกบ่ เครื่องปลานิลบ่ เห็นซ้ำนี่ อย่าว่าบ่เลิกเด้อพี่น้อง เลิกน้ำเลิกเลยครับนี่ 3-4 เมตรได้อยู่ว่าซั่น ประมาณจักเมตรพรานแว้ง น้ำ
2 เมตร
2 เมตร แต่ว่าอยู่หม่องพุ้นนั่นเลิกแม่นบ่นั่น 3 เมตร พุ้นผู้หนึ่งครับ อยู่พุ้น แผนกเก็บเกิบ <laughs> เอา ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง อันนี้แหใหญ่ครับ มันก็เลยบ่ค่อยออกปานใด ต้นแหน้อย 3 เซนครึ่ง แหตาใหญ่เนี่ยจักหน่อย แหเอ็น มาชมบรรยากาศรอบๆครับ ลมเย็นว่อยๆครับพี่น้อง เป็นตามาพักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้องผ่อนคลาย บ่ได้แก้เครียดครับ เครียดนำงานนำการก็มา ชม ผ่อนคลายไปในตัวครับ จุดแคมปิ้งครับ คุณครับทาง เลาะสันเขื่อน เลาะสันเขื่อนไปตามถนน ถนนเลาะริมเขาไปเลยครับ บรรยากาศสวยงามครับ อยู่ตีนเขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเต็มอยู่ครับพี่น้อง ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับเด้อ เอาไว้โอกาสหน้าถ้าไปหม่องใดสิรีวิวให้เบิ่งอีก สวัสดีครับ